9 ประโยชน์ของสับปะรด ข้อ 1 สับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง มีส่วนช่วยในการป้องกันโรคมะเร็งได้ ข้อ 2 การกินสับปะรดยังช่วยในการลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย ข้อ 3 ช่วยในการขับถ่าย สับปะรดมีปริมาณกากใยอาหารสูง ช่วยในการขับถ่ายได้ดี ข้อ 4 ช่วยบำรุงผิวพรรณ สับปะรดมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง และยังมีความสามารถในการสังเคราะห์คอลลาเจน จึงช่วยในการลดริ้วรอยและบำรุงผิวพรรณได้ดี ข้อ 5 สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีส่วนช่วยในการลดการอักเสบ ข้อ 6 ช่วยเพิ่มพลังงานในร่างกาย ลดความอ่อนเพลียเหนื่อยล้า ข้อ 7 ในสับปะรดยังมีสารโพแทสเซียม ซึ่งมีส่วนช่วยในการลดอาการปวดกล้ามเนื้อ ข้อ 8 การกินสับปะรดยังช่วยในการลดอาการปวดประจำเดือนของผู้หญิงในช่วงมีประจำเดือนได้ดี ข้อ 9 ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจ นั่นก็คือ 9 ประโยชน์ของสับปะรด แม้ว่าสับปะรดจะมีประโยชน์มากมาย แต่สับปะรดเป็นผลไม้ที่มีรสหวาน จึงไม่ควรกินมากเกินไป และไม่ควรกินสับปะรดขณะที่ท้องว่าง เพราะอาจทำให้เกิดการระคายเคืองกระเพาะอาหารได้ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ดีๆให้กับท่านอื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ